กระรอกน้อยกับต้นไม้ขี้หวง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่อุดมสมบูรณ์ มีต้นวอลนัทต้นหนึ่ง ที่ให้ขนวอลนัทเยอะแยะมากมาย ต้นวอลนัทต้นนี้มีนิสัยแปลกๆ คือหวงผลของตัวเองมาก ไม่ยอมให้สัตว์ตัวไหนเข้ามาใกล้เลย แม้แต่กระรอกน้อยที่แสนจะขยันและสุภาพ กระรอกน้อยชื่อชิปปี้ เป็นกระรอกที่ชอบเก็บสะสมอาหารไว้กินในฤดูหนาวมาก ชิปปี้เคยลองเข้าไปขอวอลนัทจากต้นวอลนัทหลายครั้งแล้ว แต่ก็ถูกปฏิเสธทุกที ต้นวอลนัทมักจะสะบัดกิ่งก้านใส่ และพูดด้วยเสียงห้วนๆว่า ออกไปนะ นี่ของฉันทั้งหมด วันหนึ่ง ลมหนาวก็พัดมา ต้นไม้ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี อากาศเย็นเยือก บ่งบอกว่าฤดูหนาวกำลังจะมาถึงแล้ว สัตว์ป่าต่างเร่งรีบสะสมอาหาร ส่วนชิปปี้ยังคงกังวล เพราะวอลนัทที่เก็บไว้ยังไม่พอ ชิปปี้ตัดสินใจไปหาต้นวอลนัทอีกครั้ง คราวนี้ชิปปี้ไม่ได้ไปขอวอลนัท แต่เดินเข้าไปใกล้ๆ แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเป็นห่วงว่า ต้นวอลนัทเอ๋ย ท่านดูไม่ค่อยสบายเลยนะ ใบของท่านเริ่มร่วงแล้ว ต้นวอลนัทแปลกใจ ไม่เคยมีใครมาทักทายแบบนี้มาก่อน ต้นวอลนัทตอบด้วยเสียงอ่อนลงว่า ใช่แล้ว ฉันรู้สึกอ่อนแอมาก เวลาลมพัดแรงๆ ฉันก็กลัวจะล้มลง ชิปปี้ได้ยินดังนั้นจึงพูดด้วยความจริงใจว่า ถ้าท่านอนุญาตให้ฉันเก็บวอลนัทไปบ้าง ฉันสัญญาว่าถ้าท่านล้มลง ฉันจะเอาวอลนัทมาปลูกใหม่รอบๆท่าน เพื่อให้ท่านไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และพวกเราก็จะมีอาหารกินด้วยกัน ต้นวอลนัทนิ่งไปพักหนึ่ง ไม่เคยมีใครเสนอที่จะดูแลแบบนี้มาก่อน ต้นวอลนัทรู้สึกซาบซึ้ง และรู้สึกผิดที่เคยหวงของมาตลอด ความเมตตาของชิปปี้ได้เปิดใจต้นวอลนัท ในที่สุดต้นวอลนัทก็สลัดผลวอลนัทจำนวนมากลงมาให้ชิปปี้เก็บ ชิปปี้ดีใจมาก รีบเก็บวอลนัทไปจนเต็มกระพุ้งแก้ม และไม่ลืมที่จะเก็บเมล็ดพันธุ์ดีๆไว้ส่วนหนึ่ง ตามที่ได้พูดไว้ ฤดูหนาวผ่านไป ต้นวอลนัทก็ยังคงยืนต้นอยู่ แต่ไม่ได้หวงผลของตัวเองอีกต่อไป ทุกปีที่ผลวอลนัทออกผล ต้นวอลนัทก็จะแบ่งปันให้สัตว์ป่าอื่นๆ และชิปปี้ก็ยังคงมาช่วยดูแลต้นวอลนัทเสมอ ข้อคิด การแบ่งปันและความเมตตา ไม่เพียงแต่สร้างมิตรภาพที่ดี แต่ยังนำมาซึ่งความสุขและความอุดมสมบูรณ์ที่ยั่งยืนค่ะ